อมอมเออ อีนางเอ้ยใช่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  อย่านอนขวม กินน้ำลาย อย่าไปเที่ยวนอนง่ายกินน้ำข้างมาเข้าร่างเข้ากายเถอะนะแม่มา อย่าเอาเดือนต่างไต อย่าไปเอาร่มไม้ต่างชายคาเด้ออีนางเด้อ
จ้าฉันรู้จังแหละ
มาขึ้นเรือนหลังใหม่หัวกระไดสูง เอ้ยลงไม่ได้เอ้ยสูงมากลงไม่ได้ ชายานันนะเอาตัวพี่ยนเนี่ยชายานันนะเอาตัวไอ้นายเอ้ยละชายานันนะเอาตัวอีนางเอ้ย ฉันจะไหว้คุณครูมาช่วยคุณแม่คิดมาช่วยลูกบันดาลมาช่วยฉันบัณฑิตให้ก่อนเดินดีละเหมือนชะเนียเดินดง เดินดงเหมือนชะเนียเดินดงละชายาอันนะเอาตัวที่โยนนี่ละชายาอันนะเอาตัวไอ้นายเอ้ยละชายาอันนะเอาตัวอีนางเอ้ย ฉันจะเอื้อนเพลงเคยฉันจะเอ่ยเพลงเก่าเพลงคิดเพลงเล่าอย่าให้ลืมเพลงลง เพลงลงอย่าให้ลืมเพลงลงมีตะมุโตเห็นโอโอโตโอมาเป็นตอนให้เห็นมาเป็นตับก็ให้รำดับมาเป็นตอนกระดานกระจงอย่าให้จมลงกระจม กระจมอย่าให้จมลงกระจมละชายาอันนะเอาตัวที่โยนเลยนะชายาอันนะเอาตัวไอ้นายเลยละชายาอันนะเอาตัวอีนางเอ้ย ฉันจะน้อมมาโนดให้ดีหมดกับมนุษย์เห็นก่อนมาระดูดคนเรียกทหารมาระดม มาระดมมาเรียกทหารมาระดมตั้งพระพุทธพระสงฆ์ช่วยทรงช่วยจำช่วยประดิษฐ์คิดทำมาช่วยสั่งช่วยสอนช่วยพาช่วยพันช่วยผันช่วยผ่อนให้มาช่วยพูนแม่คุณมาช่วยเพิ่มช่วยกบช่วยก่อช่วยก่อช่วยแกมเพลงตกให้ช่วยแต่อักษรตามให้ช่วยเติมช่วยเติมอักษรตามให้ช่วยเติมละใจยาอันนะเอาตัวที่โยนเนละใจยาอันนะเอาตัวไอ้นายเนละใจยาอันนะเอาตัวอีนางเอ้ ย อย่าได้ทิ้งอย่าได้ควงอย่าได้วางอย่าได้เว้นอย่าเหมือนหัวปลีหนีเล่นให้ลูกด้วยหน่วยรีบช่วยหยิบช่วยจับช่วยขยับช่วยขนีบอย่าให้น้ำแห่งคณะก็อย่าให้กล้าคอยนานคอยนานอย่าให้กล้าคอยนานละคอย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 อย่าให้กล้าคอยนานคอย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 อย่าให้กล้าคอยนานคอยนมใช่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  ถ้าปล่อยทิ้งปล่อยควงลีนางหน่อยเออ พงเทพก็เหมือนดังกวงหัวกุดพอลมเดือนเก้าหัวลุดใบไม้ก็ร่วงหลงเหลงแกเชื่อฉันไหมเล่า เหมือนเม็ดสำโรงตายอา ไม่ต้องฆ่าเดี๋ยวพงเทพก็ตายเองเหมือนกับปลาที่เขาเอาไปโจกสะเออ จกแปลว่าล้วงดึงออกมา สะเออผ่านพาสเจอร์ไลซ์ หนอนก็ตาย ระ ชายานันนะเอาตัวที่ยนในนะชายานันนะเอาตัวไอ้นายไอ้ละชายานันนะเอาตัวอีนางเออ สวัสดี